สวัสดีครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งการตกปลาอยู่สระเจ้าของนะครับ พอดีอยู่นาเลี้ยงปลาไว้ บวกกับเจ้าของเป็นคนมักตกปลาอยู่แล้วนะครับ มีโอกาสได้กลับบ้าน ก็เลยไปลองเบิ่งสระเจ้าของ อีพ่ออีแม่เลาเลี้ยงปลาไว้ ก็ตกไปสู่เลากินล่ะครับมื้อแลง มาเบิ่งกันครับ เราก็ตึกเบ็ดไปแล้วนะครับ คันที่สอง ลงเหยื่อไปแล้ว คันที่สาม ลงเหยื่อไป โอ้ จักถูกบ่ถูก ลงเหยื่อไปจักตึกถูกหม้องบ่ถูกหม้อง ดึกไป กะว่ามันลงหนองไปโลดครับ แล้วปลามันกินเอง นะครับ ทีนี้เราก็ต้องท่าเบิ่งนะครับ เช็กสาย โอ้ อันแรกบ่ได้นะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ ปั้นใหม่ ปั้นใหม่ ฮึบ ฮึบ เออ เข้าท่า เช็กสาย เช็กสาย มาแล้วครับ ปลาตัวแรก กำลังเช็กสายอีกคันหนึ่งนะครับ ปลามันกินอีกคันหนึ่งนะครับ ได้ปลาหยังน้อเนาะ ดึง ดึง ดึงเข้ามา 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 อึบ อึบ ดึงเข้ามา ดึงเข้ามา ได้บ่เนาะ อึบ อื้อ อื้อ เออ ของ โอ้ อึบ เอ้ย ได้มาแล้วนะครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ มาเบิ่ง มาเบิ่ง ตัวแรกเป็นปลานิลนะครับ ปลานิล ตัวบ่ใหญ่ปานใด ตัวพองามๆนะครับ รุ่นฝ่ามือ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เคลียร์สายเบ็ดนะครับ มาอีกแล้วครับ ตัวที่สองนะครับ ปลานิลคือเก่าครับ ตัวสูสีกันนะครับ ตัวก็ถือว่าประมาณนี้แหละครับ ปลาเลี้ยงนะครับ บ่ใหญ่หลาย นะ ปลาเลี้ยงอยู่นา มาอีกครับพี่น้อง มาเบิ่งอีก มาอีกแล้ว ตัวที่สามบัดนี้กินหลังใหญ่บัดนี้ อึ๊บ อืม ได้บ่น้อ ได้บ่น้อ สาวขึ้นมา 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 อืม คือเบาแหว่งๆ อืม โอ้ ได้มาอีกแล้วครับพี่น้องปลานิลนะครับ รุ่นนี้น่าจะ สามสี่ ตัวโลนะครับ รุ่นพองามๆนะครับปลานิลเลี้ยงนะครับ ตัวบ่อ้วนปานใดนะครับก็ประมาณนี้แหละครับปลานิลเลี้ยงนะครับ พอได้เฮ็ดแนวกินกินแลงมื้อแลงนะครับ เอาละพี่น้องต่อกันแล้ว อืมงัด งัดขึ้นมา บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ ช่วงสี่ห้าโมงแลง บรรยากาศแดดร่มลมตก นั่งตกปลาเล่นนะครับ อยู่สระเจ้าของนะครับ มีบัดนี้ ได้ฮอดปลาทูพี่น้องเอ้ย น้ำจืดมีฮอดปลาทูนะครับ ปลาทูเกล็ดนะครับ ปลาทูน้ำจืด ปลานิลสองตัวนะครับ ได้ปลาทู เอาปลดปลด อืม ดิ้นดิ้น อ๋อ ตัวหนึ่งเต้นออกแล้วทางพุ่น โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น เอาใจเย็น อ้าอีกแล้วนะครับ โอ้ สรุปมื้อนี้ได้พอต้มแล้วนะครับพี่น้อง โอ้